ยงดังๆต้อนรับ Idol Factory มากันแล้วนำทีมโดยคุณ Saint_sup นะคะ คุณเบฟนะคะ แล้วก็เบกกี้ บิลลี่นะคะ น้องเฟย์คุณฟรีนนะคะ น้องฟัง แล้วก็คุณเฮงนะคะ แล้วก็น้องเมย์ลูกน้ำแพร และ ลอยน้อยนะจ๊ะ แล้วก็ครู27เซอร์ไพรส์และแท็กค่ะ ทุกคนกรี๊ดให้กับ Idol Factory หนึ่งที เยี่ยมมากๆอ่ะ น้องๆทุกคนค่ะ ประจำที่ได้เลยนะคะ ใครสะดวกนั่งตรงไหนเอาเลยจากคนดี งงละ งงละ ไม่ได้มาด้วยกันทำไมมานั่งด้วยกัน งงละนี่ด้วย งงละ เออ อ่ะก่อนอื่นนะคะ ให้แนะนำตัวเลยค่ะ ว่าเป็นใครชื่ออะไรคุณลูกอ่ะเริ่มจากคุณเซนก่อนเลยอ่ะเริ่มจากน้องเบกกี้ก่อนเลยคนดี ใช่
สวัสดีค่ะเบกกี้อัมสตรองนะคะ
เอาให้สุดเสียงค่ะคุณแม่ แล้วต่อด้วย
สวัสดีครับผม Saint_sup ครับ คือจริงๆผม คือไม่ได้ขึ้นกับน้องๆนะครับ แต่ว่าจริงๆเป็น staff
ยังไงยังไง
จริงๆ staff ไม่ต้องแฟนใส่เสื้อสีดำครับขึ้นมาเป็น staff แต่ว่าเขาแบบอยู่ก็เรียกไปแต่งหน้าทำผมก็เลยขึ้นมาด้วยก็ได้ ประมาณนั้น
ต่อไปต่อไปเชิญค่ะ คนที่สองคุณค่ะคุณถูกต้อง สวยไหมวันนี้สวยไหม นี่แล้วต่อด้วยแถวบนค่ะคุณเบฟ
สวัสดีครับเบฟครับ
ต่อกันเลยค่ะคนดี
สวัสดีค่ะเฟย์ค่ะ
นี่
สวัสดีครับบิลลี่นะครับ
สวัสดีค่ะฟรังนะคะ
สวัสดีครับเฮงนะครับ
และทางฝั่งโน้นเริ่มเลยจ้าจากแถวล่างก่อนเลย
สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้ำค่ะ
คนนี้เขามีลูกเล่น ต่อไปต่อไป
สวัสดีครับภูมิครับ
สวัสดีค่ะ27นะคะ สวัสดีค่ะ แพรค่ะ สวัสดีค่ะพลอยน้อยค่ะ
สวัสดีครับเซอร์ไพรส์ครับ สวัสดีครับแท็กครับ
สาวยืนก่อน โอเค เบกกี้จะคู่กับหมายเลข 265 นะคะ หมายเลข 265 อยู่ด้านหลังตรงนี้เลย น้องเบกกี้ส่งสายตาให้คุณพี่เขา แล้วทำหน้าหัวใจ 1 2 3 ตอนนี้ทีมบีได้ไป 1 คะแนนแล้วนะ เก่งมาก ต่อไปคุณบิลลี่ลุกขึ้นยืนจากคนดี คุณบิลลี่จะคู่กับหมายเลข 100 นะคะ 100 อยู่ตรงไหนเอ่ย 100 โอเค เป็น inter fan ด้วยนะคะ โอเค เข้าใจแล้ว โอเค โอเค คุณบิลลี่มองหน้าคุณพี่เขาและ three two one อ้าว บิลลี่ได้1คะแนนต่อไป ยาก ยากเลย เขาได้มาหมูง่ายไหม ตอนนี้เบกกี้ไม่เข้าใจอยู่พี่ปีน ปวดหัวแล้วปวดหัวแล้ว พี่บีนหันเร็วหัน ฉันว่าผิดละ 27 28
ที่ดัดขนตา นกแก้ว
นกแก้ว
พยูน
พยูน ชอบจริตตอนพูดคำว่าพยูนสุดๆเออ
อีกัวน่า
อัลปาก้า
เออ
เอาเร็วอะ
เออพอจะเป็นพอจะเป็นพอจะเป็น ฉันว่าเบบทำได้เลิ อ่ะ อ่ามีนวดมีนวด มีนวดด้วย อ่า อ่า ทำตัวสุดๆ30 วินาทีตอบว่า
น้ำแร่ครับ
น้ำแร่
ขอด้วยครับ
แก
น้ำแร่ยังไงวะ มาร์กหน้าเหรอครับที่มาร์กหน้า
อะไรนะคะ ที่มาร์กหน้าถูกต้องโดนหักไป1 คะแนนเห็นไหม ชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวคำความเช้าชามขวาว
ขาว
ชามขาว
ขาว
ความค่ำ
คว่ำค่ำ
ความค่ำ
เออ
โอเคครับ
สามรอบอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
สามรอบ
music เออเซิร์ฟละเซิร์ฟละ
ชามเขียวความเช้าความขาวความขาว
เออ
ชามเขียวความเช้าความขาวชามฟ้า ยังไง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  เขียวความเช้า ขาวความขาว ชามเขียวความเช้าความขาวความขาวชามเขียวความเช้า ชามขาวความขาว
อ่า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  อ่าแก แกกลับมา แก เหมือนไม่ได้โดนลงโทษเหมือนชอบ
ครับ วันนี้ก็ดีใจครับผมก็จริงๆคือแบบว่านานๆทีเนาะเราจะมีงานที่แบบว่ารวมทั้งค่ายมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้น่าจะนับเป็นงานแรกที่ทางค่ายอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะว่าจริงๆคืออยากรวมมานานแล้วครับอยากมีงานร่วมกันมานานมากแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคิวแต่ละคนกระจายออกไปผมเองก็มีละครของผมน้องฟรีนเบคก็มีของน้องฟรีนเบคอะไรเงี้ยคิวละครอีกของแต่ละวันของฝั่งคิมหันเองฝั่งลางสังหรณ์เองก็แยกกันออกไปอะไรเงี้ยแต่วันนี้ครับเป็นนิมิตหมายอันดีที่เราได้มาร่วมงานพร้อมๆกันใช่จริงๆคือตั้งใจวันนี้ว่าจะเอาปฏิทินมาให้แบบว่าแฟนๆคลับด้วยอะไรเงี้ยครับผมรวมถึงว่าเรามาส่งความสุขและจะเจอแฟนคลับกันด้วยมากันทั้งค่ายขนกันมาทั้งค่ายจริงๆวันนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในวันนี้
แสดงว่าเรายังไม่เคยมีกิจกรรมหรือว่าไปแบบรวบแบบรวมกันทั้งค่ายเลยยังไม่เจอกันเลย
ใช่ครับ คือกิจกรรมมันจะแบบเดี๋ยวขาดไป2คนขาดไป1คนขาดไป3คนอะไรเงี้ยมันจะเป็น feel แบบสลับกันไปแต่คนนี้คนนี้แบบได้คนนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันเลยทำให้โอ้มันยากมากเหมือนกันแต่วันนี้คือแบบดีที่แบบว่าได้อยู่รวมกันทั้ง16คนเลยครับ
แฟนมีตค่ายก็ต้องมาแล้วมั้งคะ
อยากจัดเหมือนกันครับ <laughs> อยากจัดเหมือนกันครับคิดว่าวันหนึ่งน่าจะมีครับใช่
อืมแล้วอย่างแต่ละคนนะคะวันนี้พอแบบเหมือนเขาไม่ได้แบบมาเจอกันเยอะๆขนาดเนี้ยวันนี้ปล่อยของอะพี่เซนเป็นยังไงบ้าง
ครับ ตื่นเต้นเหมือนกัน
พลาดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับคือจริงๆด้วยความว่าแบบเวลาเจอกันทุกคนอาจจะเจอกันหมดอยู่แล้วครับก็คุยเล่นกันสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในค่ายอยู่แล้วแต่ว่าพอวันนี้เองออกมาแบบมันร่วมงานกันจริงๆมันแบบตอนแรกแต่ละคนยังเกรงๆนะครับถ้าได้เห็นคือตอนแรกบนเวทีทุกคนเกรงยังนิ่งๆกันอยู่สักพักพอคุยไปคุยมาทุกคนเริ่มสนุกเริ่มสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สนุกสนานครับก็
อ่า
หวังว่าแบบจะมีงานแบบเนี้ยที่ทำให้พวกเราได้มาแบบปล่อยของกันเรียกว่าปล่อยของกันดีกว่าอะไรเงี้ยมาส่งความสุขกันประมาณนั้น
งานของค่ายค่ะพี่เซนนอกจากแบบซีรีส์เนาะแล้วก็แต่ละคนมีหนังมีอะไรพวกเนี้ยค่ะพี่เซนเตรียมอะไรอีกบ้างไหมคือแบบว่าตอนนี้คือเหมือนครอบครัวเราใหญ่ขึ้นอีกเรื่อย
ครับ จริงๆก็ได้เห็นอาจจะมีเห็นแบบงานเพลงบ้างครับงานเพลงที่เราปล่อยมาเป็นเซิร์ฟๆแต่จะปล่อยให้พี่ๆแฟนคลับนะครับได้เห็นน้องๆเองที่ทำงานน้องๆหรือว่าอาจจะมีช่วงคือ YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกคนอาจจะเห็นเป็นคลิปสั้นๆอาจจะแบบว่ามาเป็นไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นประจำแต่ก็จะมีตัดกันมาเป็นประปรายให้ได้เห็นกันว่าเฮ้ยเผื่องานนี้ถ่ายได้เพราะจริงๆคือไม่ใช่ทุกงานที่เราถ่าย YouTube ได้อะไรเงี้ยครับก็จะตัดออกมาแล้วก็เอามาให้ดูกันบ้างเลยครับก็จะเป็นงานคร่าวๆพวกนี้หรือก็อนาคตอย่างที่บอกว่าอาจจะมีแฟนมีตผมยังคิดเลยว่าอยากให้มีแฟนมีตหรือมีรายการหรือมีอะไรที่กิจกรรมที่ร่วมกันในอนาคตอะไรเงี้ยก็อาจจะได้เห็นกันได้ในอนาคต ครับ
ถึงผลงานของพี่เซนบ้างเห็นว่าช่วงนี้คุณก็ถ่าย
ครับผม ถ่ายครับถ่ายครับ
หนักอยู่เป็นยังไงบ้างคะมีกี่เรื่อง
ปิดไปเยอะแล้วครับ อ๋อ รอฉายใช่ไหมครับรอฉายตอนนี้มีดวงใจเทวพรหมครับทั้ง5เรื่องเองจะไม่มีเรื่องที่2ไม่ได้ไปอย่างเดียวแต่ว่าทั้ง5เรื่องก็อาจจะเจอแบบเป็นชื่อคุณภูมิแบบไปแล้วแหละก็แบบตั้งแต่ละออจันทร์ขวัญฤทัยใจวิสุทธิ์ดุจอัปสรพรชีวัน
เออ
ๆ <laughs> ทุกคนแซวทุกคนแซวพี่เซนเรื่องนี้มากเลยนะเรื่องพูดชื่อไล่ชื่อเนี่ย
5เรื่อง 5เรื่องนะครับผม เพื่อนผมก็แซวครับ ไม่ต้องจากเพื่อนผมอย่างเดียวผู้จัดก็แซวผมครับโอเคดีดีขายของอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามมันครับเดี๋ยวเดือนหน้าเห็นว่าจะ
เออ
on air แล้วนะครับต้นเดือนหน้าเองก็จะได้เจอนะครับหนุ่มๆตระกูลจุฑาเทพแล้วก็สาวๆตระกูลเทวพรหม ก็น่าจะแบบได้เจอกันแล้วที่จอนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามละคร ในเรื่องงานความรักด้วยกับทางช่อง3เหมือนกันนะครับปีนี้น่าจะได้เห็นละครของช่อง3 6เรื่องนะครับผมแล้วก็น่าจะได้เจอเป็น Happiness เป็นละครรีเมคเกาหลีนะครับกับทางค่าย 2CJM รวมถึงในเรื่องของการที่เป็นรายการทีวีก็ยังทำอยู่นะครับ T-Pop Stage Show ยังมาอัปเดตข่าวสารในเรื่องของเพลงกันได้นะครับผมเรื่อยๆแล้วก็ส่วนตัวเองอาจจะมีแบบกิจกรรมนู่นนี่นั่นทำเรื่อยๆครับที่อาจจะมีนี่ก็คิดเหมือนกันว่าอาจจะเหมือนที่บอกว่าน้องๆมี YouTube เหมือนกันผมเองก็อาจจะมีYouTube อะไรเงี้ยที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตที่มีการคุยกันอยู่
มีอะไรที่ยังไม่ได้ทำอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำอีกไหมเนี่ยทำมาเยอะขนาด
ตอนนี้เพิ่งเปิดแบรนด์เลยครับพีระมิดครับ <laughs> ที่ว่าจะเจอกัน
ยังไงเปิดไป
ไปท็อกซี่ครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับแบบดีท็อกครับช่วยในเรื่องของการแต่ละคนเขาจะมี3สูตรแหละอย่างคอมบูชาเองเนี่ยเขาจะเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อกีวีเองความท้องผูกหรือว่าในตัวของแบบว่าอาสกีเบอร์รี่เองก็ใครรู้สึกว่าทาอะไรแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราบวมน้ำบวมโซเดียมเพราะมัน drain ออกไปอะไรเงี้ยก็เป็นการแก้ไขปัญหาฝั่งด้วย
ได้ข่าวว่าเราเป็นคนทดลองมา ก่อนด้วยก่อนจะไปค่ะ
ทดลองมาก่อนครับแก้ปัญหาจากตัวเองก่อน จากแบบเรามีปัญหานี้เราก็แบบหา product ที่รู้สึกว่าเราถูกใจที่จะมาแก้ไขปัญหาของเราแล้วก็เพื่อนเราอะไรเงี้ยครับผมเมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่เลยหลายๆคนเริ่มแบบ นั่งจะนั่งเมื่อกี้คือมีถ่ายรูปกันนั่งลุกนั่งลุกนั่งครับหลายๆคนบอกว่าเขามันก๊อบแก๊บเลยคิดเดี๋ยวเราจะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยว
โอ้ยเกินไปมาก
กับช่วยเรื่องพวกนี้ดี
คอลลาเจนนะคอลลาเจนต้องเข้า
อะไรเงี้ยครับซึ่งผมรู้สึกว่าเรา20ต้นๆกันเนาะ
เออ
คือผมมีความเชื่อว่าถ้าตอนนี้มันไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าเราดูแลแต่ตอนนี้มันจะไม่มีปัญหาในอนาคตเหมือนเรื่องระบบลำไส้ครับอย่างตัวไฟท็อกซี่เองเราก็ดูแลเรื่องลำไส้กันตั้งแต่ตอนนี้จะได้มีปัญหาในอนาคตเอง
ไม่
เป็นทางการสักพักนึงแล้วเป็นไงบ้างคะ
กระแสตอบรับดีครับต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนยอดเข้ามาทุกวันเลยที่ในทางช่องทางออนไลน์เองอะไรเงี้ยครับขอบคุณคนจริงๆที่แบบให้การตอบรับเองว่าในตัวไฟท็อกซี่เองครับ
อ่า
อนาคตจะรับสมัครตัวแทนขายไหมคะ
ตอนนี้ยังคุยอยู่ครับอนาคตอาจจะมีอนาคตอาจจะมีใช่ไหมครับจะขายไหมครับ <laughs> ใช่
นอกจากธุรกิจเรานอกจากสิ่งที่แบบวันนี้ก็ปีนี้ก็น่าจะแน่นๆเนอะมีอะไรที่ฉันอยากจะทำวางแผนอีกไหมมียังพอมีเหลือไหมเวลาเนี่ย
ครับ อีกเยอะเลยครับ ช่วงนี้ยังไปวัดอยู่ <laughs> ทุกคนอาจจะเห็นว่าไปวัดแต่หลังๆหลายๆคนกลัวว่าเราจะไปบวชใช่ไหมครับเริ่มไม่กล้าอัพแล้ว <laughs> แต่ว่าก็จะไม่ได้เห็นตามเพจวัดคือหลังๆทุกคนเริ่มพูดว่าสามารถเห็นเซนได้ไม่ใช่ไลฟ์ตัวเองไม่ใช่ IG เซนเอง IG วัด IG พระอะไรเงี้ยครับก็จะเจอเซนอยู่ในนั้นตามที่ต่างๆประมาณนั้นฮะ
ทุกอย่างที่เราแบบปังขนาดเนี้ยเป็นเพราะว่าแบบว่าเราแบบทำบุญเยอะอะไรอย่างนี้ด้วยไหมเชื่อแบบนั้นด้วยไหม
จริงๆผมรู้สึกว่าเรา ทำเราอยากทำมากกว่าแต่ในเรื่องของความสุขเราเองเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะแบบแบบมีช่วงเวลาที่ได้ปฏิบัติธรรมคือจริงๆถ้าโดยตัวผมเองนะครับจะรู้ว่าตั้งแต่ประถมตั้งแต่โตมาทุกวันอาทิตย์ต้องอยู่วัดอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆว่าเอ้ยเราได้ทำสิ่งที่เรารักเรามีความสุขมากกว่าครับ
โอเคอ่าฝาก
เสียงฝากผลงานหน่อย
ได้ครับก็ฝากติดตามนะครับผมงานเบื้องหลังเองนะครับผมกับ Idol Factory เองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปิ่นภักดิ์เองนะครับลางสังหรณ์เองคิมหันเองนะครับผมลางสังหรณ์เองก็เรียกว่าขายบัตร EP สุดท้ายอยู่นะครับผมตอนนี้ในของที่เป็นเรียกว่าเป็นที่นั่งโซเอาแล้วแต่ว่าในเรื่องของออนไลน์เนี่ยยังสามารถเข้ามาซื้อได้นะครับมาเจอกันมาเจอกันได้เรียกว่า เซอร์ไพรส์เยอะมากใน EP สุดท้ายนะครับที่ดูเป็นออนไลน์เองก็มีโชว์จากน้องๆด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากในเรื่องของคิมหันเองนะครับผมปิ่นภักดิ์ด้วยนะครับแล้วก็งานส่วนตัวของผมเองอย่างที่บอกดวงใจเทวพรหมนะครับผมละออจันทร์ขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรพรชีวันนะครับผมและงานความรักนะครับผมติดตามทางช่อง3นะครับแล้วก็ในส่วนของซีรีส์ Happiness เองก็น่าจะได้ถ่ายทำมันอยู่เจอกันได้ปีหน้านะครับแล้วก็รายการ T-Pop Stage Show นะครับก็ฝากติดตามในทุกๆอย่างแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆทางออนไลน์ของผมด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้หน้า